ผมไม่ได้พบหลักฐานว่าได้ทดลองเอาโลดทนงแดงไปใช้กับงูตำรวจตระเวนชายแดนที่โดนงูเห่ากัด 36 ราย แล้วก็ได้ผลทั้ง 36 รายครับ รอดจากการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากงูเห่ากัดครับ
เราอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ยังไงครับ
มีงานวิจัยครับ ก็เอามีคณะอาจารย์ท่านเอาไปวิจัยว่าในโลดทนงแดงเนี่ยมีสารชนิดหนึ่ง
อืม
สามารถไปจับโปรตีน ซึ่งอยู่ในพิษของงูเนี่ยทำให้โปรตีนเนี่ย ไม่สามารถออกฤทธิ์ในการทำลายชีวิตคนได้ครับ อันนี้เป็นงานวิจัยมีอยู่ครับ
ครับ
สมุนไพรโลดทนงแดงหรือนางแซงเนี่ยเป็นไม้ทรงพุ่มสูงประมาณ 1 เมตร ของเขาจะต้องมีอายุ 3 ปีขึ้นไปถึงจะมี ประโยชน์มีคุณภาพของทางยา ของเขาในปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะแห้งตายไปเหลือแต่รากเป็นไม้รากเดี่ยวที่ ลึกลงดินในช่วงที่เขาอยู่ในดินเนี่ยก็เหมือนกับมันสำปะหลังครับ ถ้าขุดไม่ดีมันเปราะหักแตกหมด มันก็จะใช้ผลได้น้อย
เคยรักษาคนที่แบบเป็นฝีหรือเป็นอะไรที่แบบ หนักๆแล้วหายมันเป็นยังไงนะครับ
ครับ ผมได้พบกับ คุณตาท่านหนึ่งนะครับ
อืม
ท่านเป็นหมอแคนอยู่จังหวัดสกลนคร แล้วก็อายุช่วงนั้นผมพบท่านก็ 70-80 แล้วครับ ขณะนี้ผมเข้าใจว่ายังไงก็เสียชีวิต ท่านถูกงูเห่ากัดมาแล้วก็รักษาตามพื้นบ้านแต่ท่านโชคร้ายครับ เป็นแผลเน่าเปื่อย ไม่เสียชีวิตแต่แผลเน่าเปื่อย ตอนนี้รักษาในแผนปัจจุบันก็จะไปคว้านเอาเนื้อที่ตายแล้วนะออกไปแต่พิษยังอยู่ พอคว้านออกไปเนื้อใหม่ก็ตายอีกก็เน่าอีกผมเจอท่านตอนนั้นนะเห็นเส้นเอ็นแล้ว ผมก็เลยมาผสมยาชนิดนี้นะครับ เอาไปพอกให้ท่านประมาณ1 เดือนครับ ปรากฏว่าแผลหายสนิท
อืม
ครับ อันนี้1รายและอีกรายหนึ่งเป็นสุภาพสตรีนะฮะที่เป็น เห็นบอกว่าเป็นวัณโรคที่ต่อมน้ำเหลือง ก็รักษาอยู่ที่สถานพยาบาลแห่งหนึ่งทุกวันเว้นวันวันละ500 บาท ก็ปรากฏว่ารักษาจนหมดเงิน ก็ทำใจกลับบ้านไปพบผมโดยบังเอิญเหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยรักษาให้โดยใช้ผงโลดทนงแดงผสมกับว่านผสมกับ แป้งเท้ายาม่อมนะฮะในอัตราส่วนที่ น้อยกว่า1 ต่อ 1ฮะรักษานั้นก็หายไปอีก1รายนะล่าสุดนี่มีเด็กติดต่อมาเป็นฝีกนสูตรก็ส่งไปให้รักษา ตอนนี้ผมมียาฝีซึ่งอาจจะไม่สามารถจะรับบริการได้ทั่วทำไว้สำหรับคนที่ต้องการเป็นฝีและไม่ต้องการจะไปผ่าเอานี้ไปทาเลยครับ ในตำรามีเขียนผมทำได้ตามตำรา แต่จุดอ่อนของเขาก็คือแผลงูเห่ากัดหรืองูพิษกัดที่เปื่อยแล้วเนี่ย ใช้อย่างนี้ไม่ได้ต้องมีส่วนผสมอย่างอื่น ซึ่งผมเคยใช้รักษาแผลเปื่อยประเภทนี้มาหลายรายนะครับ ก็คือเอาไปผสมกับ แป้งเท้ายายม่อม
อืม
นะแล้วก็ในอัตราส่วน1 ต่อ 1 กับผงโลดทนงแดงเพื่อไปใช้ในแผลเน่าแผลเปื่อยก็หายมาดีหลายรายครับ
อืม อืม
อันนี้คือโลดทนงแดงแต่ปัจจุบันเนี่ยผมพัฒนา มาใช้กับแบบติ่งเนื้อกระเนื้อ ฝ้าแดดนะฮะหรือเป็นฝ้าหรือจุดด่างดำบนร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะใช้นางแซงในรูปของสบู่เนี่ยนะครับ ช่วยขจัดสิ่งเหล่านั้นให้ออกไปได้แต่เขาจะมีปฏิกิริยาสำหรับบุคคลบางท่านเนี่ยฮะใช้ไปแล้วจะมีอาการเขาเรียกว่าขับพิษหรือกระทุ้งโรคก็คือแสบคันนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งอันนี้บางคนเข้าใจผิดว่าสมุนไพร แพ้สมุนไพรแต่จริงๆไม่ใช่เป็นการอาการแพ้เป็นอาการของการกระทุ้งโรคหรือขับพิษ ปฏิกิริยานี้จะเกิดเฉพาะจุดที่เรามีปัญหาบนผิวกายของเราไม่ว่าจะเป็นบนใบหน้าจะสังเกตว่าถ้าจะเจ็บแสบคันเนี่ยนะครับตรงจุดที่เราเป็นฝ้าหรือจะมีติ่งเนื้อที่เราทาทิ้งไว้สบู่ชนิดนี้ใช้อาบน้ำนะครับแล้วก็จะต้องใช้ทาเฉพาะจุดที่เราต้องการเน้นตรงจุดที่เป็นฝ้าหรือกระจุดด่างดำครับ
ครับ
โลดทนงแดงเนี่ยเขาจะมีพิษบางส่วนนะครับคือถ้าใช้แล้วควบคุมเขาไม่ได้มันก็จะมีโทษให้กับร่างกายเช่นผงของเขาเนี่ยสามารถทำให้จมูกเราเนี่ย ไปกัดเยื่อโพรงจมูกให้เลือดออกได้ซึ่งผมมาเป็นอยู่บ่อยๆเรื่องงูเห่ากัดเนี่ยอันนี้ใช้แพร่หลายอยู่ครับแต่ในตำราเขียนไว้ว่าสามารถไปใช้กับฝ้าแดดได้ไปใช้กับฝีได้ ไปใช้กับแผลเปื่อยได้ไปใช้กับการเบื่อเมาเห็ดเบื่อเมาสารพิษได้แต่วิธีใช้นั้นน่ะมันไม่มีเขียนไว้ในตำราจะต้องมีการถ่ายทอดออกมาเป็นรุ่นต่อรุ่นซึ่งผมก็ได้มาเป็นบางส่วนครับ
ท่านได้มาจากไหนนะครับ
ได้มาจากอาจารย์กนกคำสันบ้านเดิมท่านอยู่แถวตะปอนจังหวัดจันทบุรีผมพบกับท่านตอนสมัยผมอายุประมาณสัก30แล้วท่านก็ให้วิชานี้ไปช่วยคนไปรักษาฝีไปรักษางูเห่ากัดอะไรพวกนี้ครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆกล่าวไว้ว่าสมุนไพรใครก็เรียนได้สมุนไพรใครก็รู้ได้แต่ใครจะมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่ากันนั้นท่านกล่าวว่าตัวสมุนไพรจริงๆมีผลแค่
อืม
30% อีก 70% นั่นคือความใส่ใจกับบุญบารมีที่ทำแล้วประสบความสำเร็จครับ